สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 17 นะคะพฤศจิกายน 2566 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องคะขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะคะที่ถูกรางวัลว่างั้น <laughs> แล้วก็พี่น้องที่ไม่ถูกรางวัลงวดหน้ายังมีเสมอค่ะพี่น้องค่ะนะอย่าไปจิตตกกับมันนะคะพี่น้องนะเอาละนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะป้าหมอก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะยังอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ภาพบรรยากาศนะคะในสวนหย่อมในโรงพยาบาลสวยงามมากนะคะก็ฝากพี่น้องเนี่ยดูด้วยในวันนี้เห็นไหมคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะขอบคุณมากมายขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องนะและก็พี่น้องท่านไหนที่จะร่วมบุญกับป้าหมอทอดกฐินสามัคคีนะคะหมดเขตวันที่ 19 นะคะพี่น้องค่ะนะเราจะได้ทำบุญร่วมกันนั่นเองค่ะตามกำลังศรัทธาค่ะพี่น้องค่ะนะ ตามกำลังศรัทธานั่นเองนะร่วมบุญกันเอาละค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไพ่ใบแรกขึ้นนะไพ่ใบแรกมีขึ้นนะคะ8ไม้เท้าสำหรับ8ไม้เท้าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการเด่นนะคะพี่น้องขาเนาะการงานกิจการเด่นนะนั่นหมายความว่าพี่น้องวัน อาทิตย์มีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานตำแหน่งงานนั่นเองค่ะส่วนเรื่องเงินก็เยี่ยมเลยคิดการวางแผนที่จะหาเงินหาวิธีการหาเงินนะคะเราก็ลงมือหาได้เลยเพราะว่าจะมีเงินกองอยู่จริงนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้เรื่องของกิจการการงานใครที่รอรีรอจังหวะรอโอกาสนะคะเขาบอกว่าขยับขยายได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะอย่ารอนานนั่นเองพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็อาจที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ ว่าอย่างนั้นนะแสดงว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข77นะคะแล้วก็97อ๋อเดินทางแน่77แล้วก็97ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันจันทร์อกหักผิดหวังเหรอคะไม่ถูกหวยหรือเปล่า <laughs> นะคะ5ถ้วยนั้นก็คือจิตตกคิดย้อนหลังหน่อยนะคะคิดถึงความหลังแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องโยกย้ายนะคะในตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีทั้งหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ The World ต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะเกิดความอุดมสมบูรณ์ลงตัวในทุกเรื่องแล้วนะคะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะในหลังวันที่16ไปแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะดวงเปิดแน่นอนในทุกเรื่องนะคะและก็มีโอกาสนะคะเดินทางนะคะเดินทางประสานงานเจรจาในส่วนของกิจการการงานเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอลูกค้าที่ดีเจอหุ้นส่วนที่ดีแล้วก็พี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่ขายของนะคะก็จะมีคนสั่งออเดอร์รัวๆเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข514นะแล้วก็22ค่ะ514 22ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะขึ้นไพ่ นะคะชัดมิ้นไพ่บุญบาปนะคะนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาพี่น้องวันอังคารน่าจะถูกรางวัลหรือเปล่าแล้วก็อาจจะไปทำตามพันธสัญญาแก้บนอะไรว่าไปนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเด่นนะคะในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือจะมีบริวารทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้หน่อยนึงนะคะพี่น้องขาเนาะ วางแผนให้ดีระมัดระวังให้ดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะว่าอย่างนั้นนะสำหรับ5ดาบนะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีเข้านะคะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลนะคะนะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะได้ร่วมฉลองความสำเร็จน่าจะถูกหวยถูกรางวัลแล้วก็ฉลองกันหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะป้าหมอถือว่าไพ่ออกมาดีนะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของบริวารจะทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันอังคารหน่อยหนึ่งค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเขาเรียกว่าเป็นเลขเก่านะคะที่เราเคยได้รับโชคลาภนะคะหรือเลขประจำตัวก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2053 2053ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะอารมณ์ไม่ค่อยที่จะปกติสักเท่าไหร่นะคะขึ้นราชาดาบนั่นหมายความว่านะคะมีความรู้สึกว่าบ้าพลังไปหน่อยนะคะพี่น้องต้องระมัดระวังเนาะในวันพรุ่งนี้อารมณ์นะคะอย่าร้อนนะเดี๋ยวบริวารหนีหมดค่ะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านรอจังหวะรอโอกาสรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ยังไงแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้ในทุกเรื่องด้วยค่ะส่วนเรื่องของการงานก็เด่นนะคะมีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะหรือโปรเจกต์งานใหม่ๆยังมีไฟมีพลังอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข59นะคะและก็51 59 51ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนขึ้นไพ่ชัดริกนะคะนั่นหมายความว่าพยายามนะคะใช้ชีวิตอย่างเป็นสมถะสมดุลแล้วนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือเรื่องของสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ปวดหัวปวดไมเกรนระมัดระวังให้ดีนะคะมีโอกาสกำเริบได้พี่น้องวันพุธกลางคืนโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับ4ไม้เท้าและมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อาจจะไปหาหมอไปแก้ปัญหานะคะและก็คิดว่าได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีเนาะใครที่มีปัญหาอะไรและเกี่ยวข้องกับกฎหมายพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ให้สบายใจได้ในวันพรุ่งนี้เราจะได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข12นะคะแล้วก็46ค่ะ12 46ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีปันเงินปันเงินนี่นะคะ8เหรียญนั่นหมายความว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนี่นะสามารถเก็บหอมรอมริบการเงินได้เป็นอย่างดีและรวยนี่9เหรียญแสดงว่าถูกหวยถูกรางวัลหนักๆสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบนี้ไหมคะและก็จริงๆด้วยค่ะนะคะเงินเยอะมากเลยนะคะเงินเยอะมากเลยรางวัลใหญ่อยู่ที่พี่น้องวัน พฤหัสบดีหรือเปล่า แต่ก็บอกว่าย้ายเกิดทุกขลาภเนี่ยได้เงินแล้วยังมีความกังวลนอนไม่หลับเครียดตึงเครียดได้เงินเสียเงินหรือประมาณนี้นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะคือเรื่องสุขภาพถ้าเรานอนไม่หลับคืนนี้นะคะ เราก็จะทำงานไม่ไหวเอานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะถ้ากุ้มเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะคะนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินอีกต่างหากนะคะพี่น้องค่ะนะถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินหยุดนะคะหยุดเครียดได้เลยค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข8 9 4 9 8 9 4 9ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน Wheel of Fortune นะคะ คนนี้ท่านนี้ก็โชคดีเหมือนกันนะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะโชคดีนะคะในเรื่องของนะคะ ทรัพย์สินโดยเฉพาะรถนะคะรถรามีโอกาสที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ป้าหมอถือว่าโอเคแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจในวันพรุ่งนี้นะคะฉะนั้นแล้วไพ่สองดาบขึ้นพี่น้องวันศุกร์ให้ตัดสินใจหรือเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะและก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายแล้วพี่น้องวันศุกร์นะคะสบายใจได้นะถ้ามีปัญหาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้สามารถที่จะแก้ไขได้ สามารถที่จะจัดการได้นะคะเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะด้วยดาบสวมมงกุฎนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข10นะคะและก็2 1 1 0 2 1ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะอ้าวพี่น้องวันเสาร์ถูกรางวัลไหมคะ มีโชคมีลาภหรือเปล่านี่นะคะไพ่ตัวตนยังบอกว่ายังเหนื่อยหนักอยู่ ยังต่อสู้อยู่นะคะยังทำงานหนักๆลุยๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่า The Star ขึ้นนี่ก็คือหมายความว่าสิ่งที่เรารอคอยนะคะ ประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องหรือสิ่งที่เราลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาโดยไพ่ The Star นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆสอบงานติดสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะวางแผนอะไรคิดการอะไรลงมือทำนะคะพี่น้องค่ะนะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องจริงๆนะคะโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์และไพ่ The Star นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเราหรือมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข17นะคะแล้วก็71เอ้า1771ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ